สวัสดีครับทุกท่านครับ พิชิตพิษณุภูมินะครับถ่ายทำจาก Relax Garden and PANDINTHONG Farm นะครับ ทุกท่านครับวันนี้ผมกลับมาจากการสัมมนา ไปสัมมนามาตลอดระยะเวลาครึ่งเดือน ได้พบ ได้เห็น ได้ฟังเรื่องราว ของผู้คนมากมาย แล้วก็ได้พบบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เห็นบางเรื่องที่เกิดขึ้นใกล้ตัว สิ่งที่จะคุยกับทุกท่านในวันนี้ นะครับขออนุญาตเข้าไปเช็คใน เพจสักนิดหนึ่งนะครับว่า สัญญาณเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ 1 2 3 4 5ทุกท่านครับถ้าเกิดว่า สิ่งที่ผมจะคุยกับทุกท่านในวันนี้ก็คือหน้าที่และก็ความรับผิดชอบ ที่อยากจะ เล่าเรื่องราว ที่ผมไปพบแล้วก็ไปเจอกับ หลายๆท่านนะครับมา เนื่องจากว่า หลักๆที่อยากจะคุยก็คือเรื่องของ อุบัติเหตุและการเจ็บป่วย ที่ผมไปพบ แล้วก็ได้เห็น คนในสำนักงานของผมอย่างเช่น ขออนุญาตเอ่ยถึง น้องเขานิดหนึ่ง คืออย่างน้องแพรเนี่ย แฟนเขาเกิดอุบัติเหตุ แล้วทำให้ต้องตัดขา การตัดขาที่เกิดขึ้นก็มาจาก อุบัติเหตุทางรถมอเตอร์ไซค์ มีรถเก๋งขับมาเฉี่ยวชน ซึ่งยังไม่รู้ว่าใครถูกผิด แต่ที่แน่ๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ส่งผลให้ น้องแพรนั้น ก็ มาเล่าให้ฟังว่า จะต้อง ตัดขาแล้วก็ บัดนี้นะบัดนี้คือปัจจุบันนี้ตัดไปเรียบร้อยแล้ว ทำให้ผมเกิดความรู้สึก เสียใจ แล้วก็สอบถาม ความเป็นไปว่า เขาได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง เรื่องแรกเลยก็คือพรบเนี่ย ของคู่กรณีเนี่ยก็รับผิดชอบในเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้น นั่นก็คือ เรื่องของค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นที่ไม่สนใจถูกผิดเนี่ย ก็คือ 30,000 บาท และถ้าเกิดมีการสูญเสียอวัยวะเนี่ยก็ค่อยมาว่ากันอีกที แต่สิ่งที่ผม เกิดความรู้สึก ที่อยากจะมาถ่ายทอด เรื่องราวให้กับทุกท่านฟังเนี่ย เพราะผมมีความรู้สึกว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่มีใครอยากให้เกิด และก็ไม่มีใครที่คิดว่า อยากจะให้มีขึ้น กับบุคคลในครอบครัวของตัวเอง ประกอบกับผมเองเนี่ยก็เป็น ผู้บรรยายในอดีต เกี่ยวกับเรื่องการประกันชีวิตประกันสุขภาพ ผมก็มีการไป ฟังความรู้อัปเดต ความคิดหรือแนวทางที่ น้องๆหลายคนที่มาพูดคุยกันในเวทีไลก้า ผมก็เห็นบางคนเนี่ย เขาอยู่ในดินแดนที่ลำบากอย่างเช่นภาคใต้เนี่ย ฝ่าความ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอย่างเช่นมีเหตุการณ์ เกิด การ ซุ่มทำร้ายของพวกโจรผู้ก่อการร้ายเนาะ แต่เขาก็ยังทำงานอย่างเต็มที่ แต่ตัวเราเนี่ย มีโอกาส ที่อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย ลูกค้าเราเนี่ย ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ก็ไม่ต้องไปสุ่มเสี่ยงแบบภาคใต้ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเช่น น้องแพรเลขาเนี่ยขออนุญาตเอ่ยชื่อเนี่ย เขาต้องสูญเสียแขนขาสูญเสียขาเนี่ย ผมก็ย้อนกลับมาดูว่าเขามีประกันไหม ซึ่งประกันเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆเลยเนี่ย หลายคนไม่อยากทำหรอก เพราะว่าหนึ่งกลัวเสียเบี้ยประกัน สองก็คือ ใครจะมาคิดว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับตัวไหมไม่มี แต่ถ้าถามว่าเราย้อนเวลาได้เนี่ย ถามว่าเคสเนี้ยอยากทำประกันไหมผมว่าตอนนี้ต้องอยากทำแน่ เพราะว่า น้องแพรมาปรึกษาว่า หนูก็ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะให้เขาตัดขาดีไม่หรือไม่ดีแต่ว่าแผลมันเน่า แผลมันเฟะเลยอ่ะ ซึ่งมันกำลังลามไปอีกถ้าไม่ตัดก็จะมีปัญหาซึ่งหมอบอกว่าควรตัดตั้งแต่ตอนแรกแล้ว แต่ก็ยังทำใจว่าขอรักษาดูก่อนแต่เนื่องจากรถยนต์ที่มันไปเฉี่ยวกับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทับไปบนขาเนี่ย ทำให้เกิดกระดูกแตก แล้วก็ แผลเนี่ยผมดูแล้วยัง รู้สึกแล้วว่า เสียวแทน ประกอบกับตัวเองเป็นผู้บรรยายเวลา ต่อใบอนุญาตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรารู้สึกเลยว่า เราเป็นคนมีความรู้อะ เกี่ยวกับเรื่องการประกันชีวิตอะไรได้ไม่ได้ประกันอุบัติเหตุอะไรได้ไม่ได้ประกันรถยนต์ได้ไม่ได้ได้แบบไหน แต่เราไม่ได้ไปพบลูกค้าและลูกค้าก็ คือลูกค้าไม่อยากซื้อประกันอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าเราเนี่ยไปชี้ประเด็นของความถูก ผิด ความเหมาะสม ความจำเป็น ของการทำประกัน ผมคิดว่าเรื่องนี้ เราน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้คน ถูกไหมครับ ถ้าเราเป็นประโยชน์ต่อผู้คนนะครับ แล้วเรา ไปทำหน้าที่ ไม่ซื้อแต่ขอให้เขาเข้าใจ สงสัย เราก็ตอบให้เขารู้เรื่อง ผมจึง อยากจะสื่อสารผ่านระบบออนไลน์เนี่ยตรงนี้เลย ใน Facebook ในเพจหรือว่าใน YouTube ก็แล้วแต่เนี่ย ว่าจากวันนี้เป็นต้นไป ความตั้งใจของผมเนี่ย ผมอยากจะออกไปพบ พี่น้องคนไทยในภาคอีสานเนี่ยโดยเฉพาะใน จังหวัดสกลนครหรือว่า พื้นที่ที่ผมทำงาน และผมมีลูกค้า อยู่ตามโรงเรียนโรงพัก หรือ หน่วยงานต่างๆเนี่ย ผมอยากไปพบนะ จึงถือโอกาสไลฟ์สดครั้งนี้ ที่จะมาบอกเล่าให้ พี่น้องภาคอีสาน พี่น้องคนไทย พี่น้อง คนสกลนคร หรือจังหวัด นครพนมหรือจังหวัดอุดรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมมีโอกาสได้ไปเนี่ย ผมจะไปพบ พิชิตพิษณุภูมิ จะออกทำการประชาสัมพันธ์ โดยตัวผมเอง ผมมีรถคู่ใจ ผมมีเวลาเป็นของตัวเองถ้าผมไม่บรรยาย ไม่ต้องสอนหนังสือ เพราะว่าร้านกาแฟผมเนี่ย ผมมีบาริสต้า ที่ดูแลอยู่ ผมจึงอยากจะให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้หรือดูการไลฟ์สดครั้งนี้ ช่วยแชร์หน่อย ว่าพิชิตพิษณุภูมิจะไปทำหน้าที่ ของนักวางแผนทางการเงินหรือที่ปรึกษาทางการเงินหรือผู้แนะนำ เกี่ยวกับเรื่องการจัดการโอนย้ายความเสี่ยง จะไปพบคุณพี่น้อง เพื่อนๆหรือลูกค้า ผมอยากให้ทุกคนตื่นตัวนะ เพราะว่าจะบอกว่าวันนี้ ประกันชีวิตประกันสุขภาพเนี่ยเรามีมากพอไหม นี่ผมรู้สึก เสียใจนะเสียดาย ว่าแฟนของ น้องแพรเนี่ย เขามีประกันอุบัติเหตุไหมเขามีประกันสุขภาพไหม เขามีอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขามีหรือเปล่า สรุปแล้ว เสียงมาไหมเนี่ย เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนิดเดียว เพราะว่า เราไม่รู้ว่าสัญญาณที่เราถ่ายทอดเนี่ย มันไปได้ไหมไปได้แค่ไหนนะครับ1 2 3 4โอเค โอเค สัญญาณโอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ อีกครั้งนะครับพี่น้องครับวันนี้เนี่ย ในหน้าที่ของการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินหรือตัวแทนขายประกันชีวิต เรามีองค์ความรู้มากมายที่ อยากจะไปแบ่งปัน ผมอยากจะไปเล่าให้เพื่อนๆพี่น้องหรือว่า ครูบาอาจารย์หรือตำรวจ ได้เห็น ได้เข้าใจถึงสินค้า ประกันชีวิตประกันภัย หรือประกันอุบัติเหตุ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยว่าเราควรจะมีไหมอ่ะ เพราะ ตอนที่ผมคุยกับน้องแพรเนี่ย มันมี ความแบบ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง ประกันพรบ เบิกได้ไม่เบิกได้ใครถูกใครผิดใครผิดใครถูก และที่สำคัญคือ ค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้น น้องแพรถึงกับต้อง จะขายแพะ ขายทรัพย์สิน เพื่อเอาไปรักษา คุณสามี ที่กำลังจะต้องผ่าตัดอีก 2-3 วันตอนนั้นที่มาปรึกษากับผม ผมก็แปลกใจเอ๊ะ แล้วประกันเขาว่าไง ประกันก็ต่อรองว่า ค่ารักษาเนี่ยให้จัดการไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะทำเคลมให้ทีหลัง เราก็งงมากเลยเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้น แล้วมีใบส่งตัวไหมอ้าวใบส่งตัวก็ไม่ได้ทำ เพราะว่าคิดว่าประกันจัดการ ซึ่ง คุณสามีเขาเนี่ยก็เป็นข้าราชการ ก็เลยติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ทำหนังสือส่งตัวสรุปแล้วไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาล แต่ประเด็นคือ ถ้า เขามีประกันชีวิตหรือมีประกันอุบัติเหตุเช่นอุบัติเหตุ AI ประกันอุบัติเหตุ ADD ที่บริษัทเรามีขายเนี่ยแล้วใช้เงินไม่เยอะไม่กี่พันหรอก มีทุนประกันตั้ง 200,000 300,000 หรือ 500,000 เนี่ย การตัดขาครั้งเนี้ย มันต้องได้เงินชดเชยแน่มันต้องได้ เขาเรียกว่าการตัดแขนตัดขามันต้องมีอ่ะ ถ้าทุนประกัน 500,000 มันต้องได้เท่าไหร่อ่ะ ข้างหนึ่งอ่ะ มันก็ต้อง มีสัดส่วนของมันออกมาแล้วล่ะ แล้วถ้าเกิดเขาทำพรบก็ต้องจ่ายถ้าเป็นฝ่ายถูกก็ 80,000 บาท ค่ารักษานะแต่ถ้าเกิดมีการตัดแขนอีกมีการตัดขาเนี่ย ก็ได้แล้วประมาณ 200,000 คือความเสียหายร่างกายอนามัยนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย ก็ได้วันละ200ค่าชดเชยวันละ200นะ ซึ่งตรงเนี้ย บางคนไม่รู้ บางคนไม่เข้าใจ ผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหแล้วถ้าเกิดเรารู้เราเข้าใจแล้วเราไม่ไปบอก เราก็เพิกเฉยเนาะ มันก็ควรจะถึงเวลาแล้วที่จะบอกให้พี่น้องคนไทย หรือคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเตรียมตัวเสียเงินสักหน่อย ซื้อประกัน หลักพันก็มีหลักหมื่นก็มี แล้วแต่ว่าความต้องการของคุณจะเป็นแบบไหน ไม่มีใครอยาก เกิดอุบัติเหตุ ไม่มีใครอยากเจ็บไม่มีใครอยากตายไม่มีใครอยากป่วยไม่มีใครอยากอะไรทั้งสิ้น แต่พอผมมารู้สึกว่า น้องที่ทำงานเดือดร้อน เราก็ต้องมาชี้แนะเขา เพราะเขาเดือดร้อนอาจจะต้องขายสินทรัพย์ที่ตัวเองมีเช่นจะขายแพะ ตีราคาไว้ประมาณ100,000แต่พอเอาเข้าจริงไม่มีคนซื้อ 80,000 ก็จะขาย ก็จะลดลงไปจนกว่าจะมีคนซื้อเพื่อจะเอาเงินไปรักษา มันจำเป็นเหรอครับพี่น้องครับที่เราจะต้องขายทรัพย์สินถ้าเรามีการโอนย้ายความเสี่ยงด้วยการจัดการด้วยเงินจำนวนน้อยกว่า หลักพัน ไม่กี่พัน ผมว่ามันดีกว่านะ แต่เวลาไปพบคนเนี่ย คนไม่เข้าใจก็จะปฏิเสธ อย่าทำเลย ทำทำไมซื้อทำไม เสียดายตังค์ ประกันเคลมยาก แต่ประกันเคลมยากกับ เวลาจะเคลมแล้วไม่มีประกันเนี่ย เรื่องนี้ผมว่า มันน่าเสียดายนะ น่าเสียดาย ผมตั้งใจ ที่จะไปพูดคุย กับพี่น้องในภาคอีสานนี่แหละในพื้นที่เนี่ยบอกกล่าวไว้ก่อน วันนี้ฝนตกบ่อยมาก แล้วก็ ผมก็มีภารกิจที่จะต้องเตรียมการสอน แต่หลังจากสอนน้องๆเนี่ยนัดหมายกันไว้แล้วประมาณ3วันข้างหน้าเนี่ย จะต้องสอนแบบเต็มที่เต็มเวลา เพื่อให้น้องๆเขามีความรู้ความเข้าใจจะได้ออกไปช่วยเหลือเพราะลำพังผมคนเดียวเนี่ย ผมจะไปสอนเนี่ย คงสอนได้ไม่ ที่จะไปพบลูกค้าเนี่ยคงจะไปพบได้ไม่เยอะ อย่างเก่งวันหนึ่งก็3คน5คน ถ้าคนที่ผมสอนแล้วเขา ไปช่วยผมสักวันละ3คน ถ้า5คนก็3 5 15คน2วันก็ได้30คน ถ้าเหนื่อยบ้างพักบ้าง ก็คงจะต้อง เหลือไม่ถึง15คนอาจจะ10คน เพราะฉะนั้นผมก็ยังต้องการผู้ช่วยอยากจะได้คนที่มีจิตอาสาและอยากจะไปช่วยเหลือ มอบสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับสังคมบ้านเรา การประกันชีวิตการประกันสุขภาพการประกันรถยนต์การประกันพรบเนี่ยผมว่า ต้องมีคนช่วยกันเผยแพร่เนาะ ท่านทราบไหมครับว่าถ้าเกิดว่าพรบเนี่ยเสียเงินซื้อเนี่ย645 บาท 21 สตางค์ ถ้า ผู้ประสบภัยเกิดเหตุ และเป็นฝ่ายถูกได้ค่ารักษาแล้ว 80,000 เสียชีวิตได้ถึง 500,000 สูญเสียอวัยวะเนี่ย 200,000 ถึง 500,000 แล้วก็มีเรื่องค่าชดเชยอีกวันละ200 บาท อันเนี้ย เสียเงินแค่600 กว่าบาทแต่ผลประโยชน์เนี่ยมันเป็นแสนแล้วนะ สูงสุดก็คือ 500,000 กับ 4,000 แต่การประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุเนี่ย เบี้ยประกันนะ300 บาทต่อแสนเนี่ย ถ้าแขนขาขาดไปเนี่ยโอ้โห จ่ายให้เท่าไหร่ครับ จ่ายให้ตั้ง ถ้าแสนหนึ่งก็ ข้างหนึ่งก็เท่าไหร่ 60,000 แต่ถ้าเกิดซื้อแบบ อุบัติเหตุ AI มีค่าชดเชยรายได้โอ้โห ผมตอบได้เลยฮะแสนหนึ่ง750เนี่ย คุณได้แขนขาขาดหรือว่าค่าชดเชย บาดเจ็บ เขาเรียกชดเชยรายได้เนี่ย สัปดาห์ละบาดเจ็บเล็กน้อยนี่ก็สัปดาห์ละ200ถ้าไปนอนอยู่โรงพยาบาลแบบ น้องคนนี้ที่เข้าไปนอนโรงพยาบาลตอนนี้ ก็ได้สัปดาห์ละ900แสนเดียวนะ แล้วถ้าเกิดทำให้ 500,000 ก็9 5 4 5 4,500ผมว่าเรื่องแบบนี้ ผมไม่อยากให้คนไทยประมาทหรือผมไม่อยากให้ เห็นเพื่อนพี่น้องที่มีกำลังที่จะซื้อได้ประมาท ผมเนี่ย ซื้อประกันไว้เป็นล้าน วันที่ผมป่วยวันที่ผมล้มเนี่ยตรง หน้าประตูทางเข้าเนี่ยเพราะว่าเข็นของที่จะเอามาไว้ที่ร้านรีแลกซ์ ลื่นไปล้มที่จริงมันล้มไม่ใช่ว่าล้มเพราะว่ามันลื่นหรอก เอากล้องมาจะถ่ายรูป แล้วมันก็เลยเสียหลักของมันจะหล่นก็เลยเอื้อมไปจะรับ จะไปเก็บ ก็เลยลื่นพลืดไป ถลอกปอกเปิกไปนิดหน่อย ก็ได้เงินมา10,000 กว่าบาท จากการเกิดอุบัติเหตุ ช่างสวัสดิ์ มาซ่อมประปาให้ผม ซ่อมตรงในเครื่องกรองน้ำ ก็ได้เงินมา10,000 กว่าบาท จากกรณีที่ แขนหัก ไม่มีใครอยาก เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ไม่มีใครอยากจะเป็นหรอกครับ ไม่มีใครอยากจะสูญเสียอะไรทั้งสิ้น แต่ เมื่อเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น แล้วคุณมีการจัดการโอนย้ายความเสี่ยงคือจัดการทำประกันตัวเองไว้ทำประกันสุขภาพไว้ทำประกันชีวิตไว้เนี่ย ทำเถอะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเรียนรู้เราเป็นนักวางแผนทางการเงิน เราก็ควรจะแบ่งปันให้ความรู้กับพี่น้อง ซื้อไม่ซื้อมันเรื่องของท่าน แต่ถ้าท่านเข้าใจและท่านสามารถบริหารจัดการได้ โอ้โหตรงนี้ผมบอกได้เลยว่า เวลาที่มันเกิดเหตุขึ้นมันจะได้ไม่ต้อง มาเจ็บปวดเจ็บใจ เสียใจว่าทำไมเรา ไม่มีประกันไว้ ก็ให้เครดิตกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับน้องแพร และหยิบยกเรื่องนี้มาพูดเนี่ยไม่ให้ตั้งใจว่าจะต่อว่าหรือจะตำหนิแต่ขอยกมาเป็นเคส ที่เป็นอุทาหรณ์ให้พี่น้อง ได้เห็นภาพ ทำให้ผมรู้สึกว่า ถ้าเราใส่ใจ ถามว่าแฟนมีประกันไหมแต่เชื่อได้เลย เขาคงไม่คิดจะทำ ถ้าพูดถึงผมถามไปลอยๆนะ แต่ถ้าถามว่าวันนี้มาเนี่ยอาจจะนึกถึงประโยชน์แต่มันก็ย้อนเวลาไม่ได้ ก็คง ใช้คลิปนี้เล่าเรื่องราวบางอย่างให้ทุกท่านฟัง แล้วก็ ตั้งใจ ที่จะไปทำหน้าที่ บอกประโยชน์ของการประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุหรือ ประกันสุขภาพ หรือเรื่องอะไรต่อมีอะไรที่คิดว่ามันน่าจะต้องทำ นะครับ แล้วก็หวังว่าการสื่อสารนี้ จะเกิดการตอบรับกับพี่น้อง ในอนาคต แต่ผมจะมาเล่า เรื่องดีๆให้ท่านฟัง ในโอกาสต่อไป นะครับ ฝนตกพอดี ก็หมดภารกิจ ของการบรรยายแล้ว แล้วก็เรื่องของการที่ นำเรื่องดีๆมาฝากกับทุกท่านก็คงจะมีเท่านี้ครับ